ครูจังวันนี้ถ้าเกิดครูแต่งแบบนี้ไปโรงเรียนเรียนว่าครูเป็นยังไงมั่ง เออใช่เด่นเลยค่ะเนี่ยถึงที่ที่ครูทำได้เพราะอยู่บ้านถ้าไปโรงเรียนครูทำไม่ได้ ใครรู้ ขึ้นต้นด้วยลอลิงลออะละ ละอะไรเอ่ย <laughs> โอ้ต้อต้อพูดให้ครูหืมละครลิงที่ไหนเล่าละครลิงลิงแสดงนี่ครูแต่งตัวเธอพูดซะเสียหายเลย อ่ะละครละครนะ ฮะ อ่านางพันธุรัตน์เออนางพันธุรัตน์เวทมนต์ต่างๆนะจะได้แปลงกายได้อ่ะรูปที่น่าเกลียดคือรูปอะไรนะลูก ที่ ที่เสียงพวงมาลัยอ่ะแบบนี้แวบครูเปลี่ยนร่างแล้วนะแวบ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  เออครูมีเยอะถ้าครูไปเล่นที่โรงเรียนไม่ได้ต้องครูต้องเล่นที่บ้านลูกที่บ้านครูมีของเยอะเลยในบ้านครูอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลูกนะครูไม่ต้องดูกระจกครูสวยครูสวยด้วยธรรมชาติอยู่แล้วลูก ครูสวยด้วยธรรมชาติอยู่แล้วอ้าวแทนแทนแทนอ้าวเป็นตัวอะไรเอ่ย เออเป็นเจ้าเงาะ เจ้าเงาะเนี่ยนะเจ้าเงาะเนี่ยนะเจ้าเงาะเนี่ยเนี่ยเป็นตัวที่ไปรัก รจนาซึ่งรจนากับเจ้าเงาะเนี่ยคือเขามีบุญญาธิการเป็นคู่ครองกันใช่ไหมล่ะพอเขาเป็นเนื้อคู่กันก็คือตอนที่รจนาเสี่ยงพวงมาลัยก็มองไปเห็นภาพที่เป็นรูปทองคือเป็นผู้ชายที่สวยงามมากเลยแต่คนภายนอกเห็นเป็นใครลูก เป็นใครที่ครูใส่นี่เออเป็นเจ้าเงาะก่อนที่ครูใส่อยู่นี่อ่ะลองใส่นะอ่ะเนี่ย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 เรียกว่า ตัวอะไรนะคะ เออเจ้าเงาะเจ้าเงาะนะอ้าว ครูเปลี่ยนใหม่แล้วนะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งลูก อ่าอีกตัวหนึ่งอันนี้ทายที่ ตัวอะไรเอ่ย ฮะ เออนางยักษ์ครูขอสวยบ้างครูขอสวยนะเออ อ้าวที่ครูใส่นี่เรียกว่าอะไร เรียกว่าชฎาหรือมงกุฎเรียกว่าอะไรตอบเร็วๆเดี๋ยวเรียนในนาฏศิลป์ด้วยนะวิชานาฏศิลป์ นะ เรียกว่าอะไร เรียกว่ามงกุฎอันนี้คือตัวนางลูกตัวนางนะตัวพระเรียกว่าชฎาเดี๋ยวเวลาเรียนเรียนในนาฏศิลป์นะ
เป็นรองผู้อำนวยการอะ
หาอยู่ครึ่งวัน
ยังดีมีลูกผู้หญิงสองคนได้ครูทั้งคู่เลยดนตรี
แม่เป็นละครพ่อเป็นภาคพบรักกันเนี่ย เป็นเราคิดว่าจะสอนด้วยและวิดีโอด้วยเออตามสบายก็แต่งตัวได้ครึ่งขาได้แค่นั้นนะจริงๆมันเหลือสามคนน่ะ
<laughs> ทั้งโรงอ่ะตายหมด
ทั้งโรงคณะเนี้ยเหลือสามยายทอนยายเทียมสามทอที่อยู่แปดสิบอัพขึ้นตรงนั้นเลย
ต่อ
แล้วก็พอลาหาโบนั่นคือนานมากแล้วอะน้องชายก็เลยเอามาขึงไหว้ครูค่ะจัดไหว้ครูก็เอามาขึงตรงนี้หนูก็เลยออกไปว่า ทำยังไงดีวะเนี่ยออนไลน์แล้วจะทำยังไงก็นั่งนึกดูนะว่ามันมีเรื่องสังทองอยู่เรื่องหนึ่ง ก็ขึ้นไปหายอดหาหัวเนี่ยเสียงต่างๆมาแล้วก็เอามาแต่งตัว มาแต่งตัวให้เด็กดูว่าเออถ้าเกิดเราทำแบบนี้เด็กน่าจะสนใจมากกว่าเพราะว่า เขาบอกเรียนภาษาไทยมันก็เอออีกแล้วอย่างเงี้ยมันก็เบื่อกันครูก็เบื่อครูก็เออ นอนคิดออกแบบว่าจะต้องออกแบบยังไงให้เด็กสนใจเราแล้วก็ สนุกกับการเรียนด้วย สวัสดีค่ะดิฉันนางวนิดาสายวงศ์ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดต้นสนสังกัดเทศบาลเมืองอ่างทอง จบการศึกษาปริญญาตรีด้านนาฏศิลป์นะคะเดิมทีเรียนที่วิทยาลัยศิลป์กรุงเทพ เลยคือว่าเดิมทีแม่เป็นละครเป็นแม่เป็นละครแล้วก็แม่ก็อยากให้สืบเนื่องว่าแม่ก็อยากให้ลูกเล่นละครเป็นก็ส่งไปเรียนที่กรุงเทพนะแล้วกลับมาสอนที่เทศบาลหนึ่งวัดต้นสนเนี่ยสอนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะเออแล้ววันนั้นก็มีการเรียนเรื่องสังทองอยู่ก็เลยนำสิ่งเหล่านี้มาเรียนออนไลน์กับเด็กๆเพื่อให้เด็กเกิดความสนุกสนานแล้วก็เล่นกันเองแล้วก็อยากเห็นว่าเวลาครูเล่าถึงตัวละครต่างๆเด็กๆเขาไม่เห็นภาพค่ะว่าถ้าแต่งตัวละครแล้วเป็นอย่างไรครูก็เลยต้องมาแต่งเขาดูว่าเป็นประมาณนี้เด็กๆก็สนุกก็เข้าใจแล้วก็ว่าถ้าจะแต่งแบบนี้ได้เนี่ยมันต้องลงทุนเด็กๆต้องไปเช่าชุดคุณครูก็บอกนั่นครูตัดปัญหาคือไม่ให้นักเรียนไปเช่าชุดครูทำเองเลยที่บ้านครูแม่ครูเป็นละครเก่าครูมีอุปกรณ์เยอะนะมีมียอดมีชฎามีศีรษะมียางยักษ์มีเจ้าเงาะมีเยอะแยะเลยเดี๋ยวครูก็จะทำให้เรียนดูนักเรียนก็เข้าใจขึ้นแล้วก็สนุกแล้วก็บอกอยากให้ครูทำแบบนี้อีกค่ะแล้วก็การอธิบายเขา เราก็บอกเอออย่างเงี้ยครู แต่เราแปลงเปลี่ยนแปลงร่างได้เป็นอะไรได้หลายอย่างเป็นรูปท้องรูปสวยรูปอะไรสวยงามได้ ยักษ์หนูก็งงชื่อว่าอะไร สักพักเด็กตอบครูนางพันธุรัตน์เออเอออย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยยักษ์แบบนี้นะมีเขี้ยวมีเขี้ยวเงี้ยจากพระสังแล้วพระสังมาเลี้ยงไว้ เก่งมีฤทธิ์มีคาถาอย่างเงี้ยไปดูในคลิปได้เลยแต่แล้วหนูก็มาดูว่าเฮ้ยกูทำถึงขนาดนั้นเชียวเหรอว่าพูดขนาดเนี้ยแต่เอิญวันนั้นใส่แว่นมันต้องเอาแว่นถอดไงอย่างเงี้ยก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ มีชฎามีอะไรมีมงกุฎสวยงามอะไรเงี้ยค่ะ